สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณแนนอีกแล้วนะคะ กับการเรื่องของการคูณจำนวน2จำนวนที่ซ้ำกันที่ลงท้ายด้วย 5 นะคะ เดี๋ยวลองมาดูเทคนิคนะคะ เนื่องจาก5คูณ5เท่ากับ 25 นะคะ ทีนี้เราก็จะเอาจำนวนที่ซ้ำกันข้างหน้านะคะ มาวง แล้วก็จะเพิ่มอีก1นะคะ ไปนักเรียนดูเลยเนาะ ในการทดสอบนะคะ ครูก็จะเขียนช้าๆและให้เรียนตอบตาม ดูซิว่าตอบได้หรือเปล่า ค่ะ ตัวอย่างนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ เด็กๆลองไปตั้งโจทย์หรือว่าตั้งตัวเลขที่แตกต่างจากนี้ดูนะคะ ลองทำเล่นดูไม่ยากค่ะ สู้ๆต่อไปค่ะ